กองกำลังบูรพาประกาศพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย หลังจากก่อนหน้านี้มีการประกาศกฎอัยการศึกใน เจ็ด อำเภอในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว หนึ่งในนั้นมีอำเภอโคกสูงด้วย ล่าสุดมีเอกสารนะครับบอกว่าจากการที่กัมพูชาได้นำประชาชนมาก่อเหตุจลาจลในพื้นที่ประเทศไทย พื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว จึงมีความจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ที่ต้องใช้กำลังทหารตำรวจพลเรือน ตลอดจนประชาชนชาวไทยทุกคน เพื่อป้องกันประเทศให้พ้นจากภัยคุกคามดังกล่าว จึงได้กำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยดังต่อไปนี้ครับ ให้พื้นที่บ้านหนองจานเป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย ให้ถนนสีเพนในพื้นที่บ้านหนองจานเป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปครับ